พี่น้องที่วันนี้เดินไม่ได้ ถ้าหากว่าท่านได้ใช้ชีวิตอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์วันกิยามะห์ท่านจะฟื้นคืนชีพด้วยร่างจริง นั่นคือร่างกายที่เป็นว่าที่ชาวสวรรค์ ร่างกายจะแข็งแรง งดงาม นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์เนี่ยจะเมตตาให้ร่างจริงเนี่ยมาจากสิ่งที่เราได้สะสมเอาไว้ในโลกใบนี้ ในยามที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันไม่ใช่เจ็บแค่ร่างกายอย่างเดียว คนที่เป็นคนที่ทำงานเยอะๆเนี่ยในขณะที่ร่างกายมันมีสภาพไม่พร้อมที่จะออกไปต่อสู้สิ่งต่างๆ มันก็อาจจะทำให้ภาวะจิตใจของเราเนี่ยเกิดความถดถอยได้ เหมือนหลายคนที่ใช้คำว่าเกิดอาการจิตตกเนี่ยนะครับ ผมนึกถึงคุณยายอยู่ท่านหนึ่ง ซึ่งคุณยายท่านนี้อายุน่าจะประมาณ 70 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ท่านมีอาการเรื่องขาอ่อนแรงเป็นส่วนหนึ่งของโรคผู้สูงอายุ คุณยายคนนี้ก็บอกกับผมนะครับ บอกว่าเนี่ยดีนะอัลลอฮ์เมตตาให้ยายเนี่ยเดินไม่ได้ ผมก็ถามทำไมยายถึงบอกว่าอัลลอฮ์ให้เดินไม่ได้ดีใจอะไรเงี้ยนะครับ คุณยายบอกว่าถ้ายายเดินได้เนี่ยยายก็คงจะใช้เวลาตอนเนี้ยเอาไปเมาส์กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยเพื่อนที่อยู่ในหมู่บ้านอาจจะเดินไปคุยเรื่องคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยในความดีก็คือทำให้คุณยายเองเนี่ยไม่สามารถเดินออกไปเพื่อที่จะไปนินทาใครได้ ผมก็นั่งคิดนะจริงๆ ถ้าเดินได้ไม่ไปนินทาก็ได้นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่าในร่างกายของเราเนี่ยเราไม่ได้เป็นเจ้าของร่างกายของเราเนี่ยอัลลอฮ์เป็นเจ้าของอัลลอฮ์ให้เราเนี่ยได้ยืมมาใช้ ให้เราได้นำมาขับเคลื่อนไปสู่สิ่งต่างๆ อย่างที่ท่านอาจารย์บรรจงบินกษันได้เคยกล่าวไว้ว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอะไรอย่างเงี้ย คือจิตวิญญาณเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนร่างกาย ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่ตกหลุมพรางนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรักตัวตนตัวนี้ของฉันอะไรเงี้ย ขอให้รู้ว่าเรากำลังถูกชัยฏอนเนี่ยล่อหลอกให้เราเกิดความรู้สึกรักในดุนยา ให้เรามีความเข้าใจผิดกับตัวตนของเราในดุนยา เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะร่างกายนี้จะถูกใช้ อันนี้อาจจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายก็ได้นะ ร่างกายที่เราใช้อยู่เนี่ยจะถูกใช้สิ้นสุดคือวันที่เราหมดลมหายใจ วันที่เราตายเนี่ยคือวันสุดท้ายของการใช้ร่างนี้ เพราะว่าถ้าเราศึกษาในหลักการศาสนาอิสลามเนี่ยหลังจากที่เราได้ตายไปแล้ว หลังจากที่เราอยู่ในอารัมบัซักเนี่ยวันที่เราจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์เราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่เหมือนเดิมนะครับ พี่น้องที่วันนี้เดินไม่ได้ ถ้าหากว่าท่านได้ใช้ชีวิตอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์วันกิยามะห์ท่านจะฟื้นคืนชีพด้วยร่างจริง นั่นคือร่างกายที่เป็นว่าที่ชาวสวรรค์ ร่างกายจะแข็งแรง งดงาม มีความสมบูรณ์ทุกสัดส่วน นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์เนี่ยจะเมตตาให้ร่างจริงเนี่ยมาจากสิ่งที่เราได้สะสมเอาไว้ในโลกใบนี้บางคนตาบอดมองไม่เห็นในโลกนี้ แต่เขาใช้ชีวิตไปด้วยอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์เขาได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาตาเขามองเห็น นี่คืออีหม่าน นี่คือความเชื่อมั่นที่อยู่ในใจ บางท่านวันนี้ขาไม่มี วันนี้บางท่านแขนไม่มี อย่าเสียใจไป ถ้าเราอยากอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ถ้าเราเชื่อมั่นเราละหมาด เราไม่ไปทำในสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ทั้งหลาย แล้วก็ขัดเกลาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเป็นผู้หนึ่งเนี่ยที่จะมีร่างกายที่ครบถ้วนอีกครั้งหนึ่ง